สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพานักเรียนนะคะ มาเรียนรู้ความเป็นมาของวัดบ้านลาดนะคะตำบลบ่อกุอำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีกันนะคะ ค่ะ และนี่ก็เป็นสถานที่วัดบ้านลาดนะคะ ที่ใกล้กับโรงเรียนและแหล่งชุมชนของเราด้วยค่ะ ไปกันค่ะ เดี๋ยวเราจะพาเด็กๆนะคะ ไปเรียนรู้แหล่งสถานที่วัดบ้านลาดกันนะคะ
ปี 2500 อีก10 ปีมาเขาก็ตั้งเป็นวัด สร้างวัดแล้วก็ ช่วง สร้างสำนักสงฆ์กับ โรงเรียนสร้างพร้อมกัน โรงเรียนเก่าอยู่กลางสนาม ของเราอะ สร้าง เรียนป.1 ห้องริมสุด โรงเรียนสร้างปีพ.ศ. 514 สร้างมาเมื่อก่อนมันไม่เจริญอย่างนี้เมื่อก่อนเป็น วัดอยู่ตรง โรงครัว วัดอยู่ตรงโรงครัว แล้วก็มีญาติโยมมาสร้างหลวงพ่อคุณมาก่อนปีพ.ศ. 2518 สร้างอยู่ตรงเนี้ย ตรงต้นจันทร์เนี่ย แล้วก็เขาขยับมาอยู่ตรงนี้ แล้วก็ขยับไปอยู่ตรงนู้น ทุกวันนี้อยู่ วิหาร หลวงพ่อเพชรที่สร้างพ.ศ. 2000 วันที่สอนเด็กไปวันนั้น เรื่องประวัติศาสตร์ของวัดและโรงเรียน แล้วก็หมู่บ้านส่วนท้องถิ่นที่อยู่นี้อยากจะให้เด็กเด็กเขาได้รู้ว่า อดีตบ้านเรามันเป็นยังไงชุมชนบ้านเรามันเป็นยังไง เขาย้ายมา ย้ายแล้วย้ายอีกย้ายหมู่บ้านมาจนกระทั่งมาตั้งอยู่จนปัจจุบันนี้ แล้วเมื่อก่อน พ่อแม่เขาก็ไม่ค่อยได้บอกลูกหลานเขาพ่อแม่เขาไปทำงานที่กรุงเทพเขาก็ไม่มีเวลาอยู่กับปู่ย่าตายาย เขาก็ไม่ค่อยได้สอนได้บอก นานๆก็จะพามาวัดมาทำบุญมั่งมาอะไรมั่ง ต่อไปก็อยากจะให้เด็กๆเขาได้รู้ ว่าวัดเมื่อก่อนวัดมันไม่เจริญขนาดนี้โรงเรียนก็ไม่ได้เจริญขนาดนี้ ก็ ดีใจนะที่ได้มาสั่งสอนเด็ก แต่ว่า อนาคตเราก็ยังไม่รู้ว่า วัดของเรา โรงเรียนของเรา จะมีใครมาทำบุญหรือเปล่าเขาไปทำงานที่กรุงเทพกันหมด <laughs> ไปทำงานต่างจังหวัดกันหมด ก็เลยอาศัยเด็กๆตรงนี้แหละถ้าเขาอยู่บ้านเขาก็ให้เขามาทำบุญทำอะไรกับพ่อกับแม่ปู่ย่าตายายเขา ก็ดีใจเหมือนกันนั่นแหละ
รู้สึกมีความสุขค่ะที่ได้เรียนรู้นอกห้องในเรื่องทางประวัติศาสตร์ท้องถิ่นกับครูค่ะ
รู้สึกดีค่ะที่ได้เรียนรู้ความเป็นมา ของวัดบ้านลาดและได้เรียนรู้นอกสถานที่ค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้เรียนรู้เรื่องภูมิปัญญาประวัติศาสตร์กับคุณครูค่ะ
รู้สึกตื่นเต้นค่ะที่ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆและได้เรียนรู้ความเป็นมาวัดบ้านลาดเป็นประวัติศาสตร์ท้องถิ่นที่หนูไม่เคยได้เรียนรู้มาก่อนค่ะ
รู้สึกดีใจค่ะที่ได้ เรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นพร้อมเพื่อนๆ และเราสามารถไปเผยแพร่ให้คนอื่นที่ยังไม่รู้จัก ความเป็นมาของท้องถิ่นเราได้ ด้วยค่ะ
ประวัติศาสตร์วัดบ้านลาดที่เราเคยไปก็คืออะไรมีพระมาสอนใช่ไหมก็ความเป็นมาเกี่ยวกับท้องถิ่นของเราว่า โรงเรียนสร้างเมื่อไหร่วัดสร้างเมื่อไหร่ใช่ไหมเพราะฉะนั้นเราจะเรียนในชั่วโมงนี้ก็คืออะไร ความเป็นมาเพราะฉะนั้นงานที่ครูจะให้เราทำก็คือเขียนความเป็นมาที่เราได้ความรู้จากพระเป็นวิทยากรนะลงในสมุดเขียนเสร็จแล้วก็มาส่งครู